มาแล้ว เอ็ม150มาแล้ว เติมพลังให้ใจแข็ง สู่ชีวิตอย่างเข้มแข็งบ่มี limit เด้อพี่น้องใจเกินร้อยคักอีหลี
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ว่าไม่ยังไงอะไรก็ได้อยู่
ได้อยู่
มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู
ไม่มี limit ว่ามาแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม
อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเต้นตั้งแต่เช้าตรู่แต่ว่าใครใครเขาทำให้เราสุขรู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
ถ้าหากว่าใจเราโอเคทำเรื่องเท่ๆงั้นก็เอาอยู่
เอาอยู่อย่าทำความมันก็มันดีอารมณ์ดีๆแล้วอยู่ที่ฉันสู้
ไม่มี limit ว่ามาแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม
อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเต้นตั้งแต่เช้าตรู่แต่ว่าใครใครเขาทำให้เราสุขรู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยให้เรามันคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
แบบใหม่แบบสับซิตราสูตรใหม่ใช่ไลใช่เลยซิตราสูตรใหม่สูตร AHA ลองมาโอเคซิตราสูตรใหม่ปากเธอผิวพูดผิวใสแดดจะร้อนผิวก็สวยใหม่ก็แสงแดดเมืองไทยไอ้เราไปไล่ซิตรา ซิตราสูตรใหม่ก็ออกสีสูตรใหม่ก็มีไข่มุกธนาคารซากุระสลายแดงลองเลยแล้วพี่จะดึงสูตรใหม่อยากเป็นเขาไม่ลองแดงทาเลยให้กลิ่นซึมวิตามินอยากซึมลองเลยจ้ะแม่ทาเสริมผิวฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วจุดด่างดำนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งปูผิวสวยนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันดงกันแดดผิววิ่งวิ่งวิ่งผิวแดงผิวฉ่ำผิวของน่ารักทาเสริมเหลืองนุ่ง ซีตราสูตรใหม่สูตรใหม่ความสูตร AHA ซีตราสูตรใหม่สูตร AHA ลองมันโอเคซีตราสูตรใหม่ หากเจอผิวพูดผิวใส แดดจะร้อนผิวก็สวยใหม่กว่าแสงแดดเมืองไทยซีตราสูตรใหม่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 ซีตราสูตรใหม่ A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  H A สูตร A H A ขัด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 ปูปูปูขัดเจอผิวพูดผิวใสปอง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 ขัดแสงแดดให้หุยซีตราสูตรใหม่
สูตรใหม่ซิต้า AHA สกัดบริสุทธิ์ 100% พาเซลผิวหมองคล้ำมดวิเศษพร้อมกันแดดในทุกสูตรพร้อมด้วยเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 รวมมวลอาหารทุกงานหมอลำปีที่ 2 จับมือ 4 คณะหมอลำระดับตำนานครับปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยระเบียบวาทศิลป์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยในปีนี้ฉลองครบรอบ 40 ปี M150 เราจัดให้จัดหนักจัดเต็มออกใหม่ รุ่น Limited Edition อย่างฝาเหลือง 10 บาท รสดั้งเดิมอร่อยเข้มแบบ M100 นี่คือเป็นการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลปีที่ 9 ครีมบำรุงผิวซิต้าสูตรใหม่มีจากสูตรแม่ต้อง
มีสี่สูตรค่ะ
สูตรไหนแน่ครับผม
สูตรที่หนึ่งคือสูตรไข่มุกคอลลาเจน
สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 และสูตรที่
สูตรที่สองสูตรธนาคา สูตรที่สามสูตรซากุระ สูตรที่สี่สูตรสาหร่ายแดง
4 หน้าขาวๆจะใส่สูตรไหนแม่
16 20 0ค่ะ ปุ้ย แล้วก็ปุ้ยนั่นแหละก็จะสอบ
ฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับพี่น้องค่ะ M150บ่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ผู้ให้การสนับสนุนของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ออกไม่อย่างฝาเหลือง 10 บาท
10 บาท
รสชาติดั้งเดิมแต่ว่าขวดใหญ่กว่าเก่าราคาถือกว่าเก่า10 บาท พี่น้องนั่งฟังร้องฟังลำง่วงเหงาหาวนอนยางใส่ร้านค้าเลยซื้อมากินขวดเดียวแล้วต้องตาซื่นหมอกกอก
คันซื้อขวดที่สองแล้ว
หัวสูบเกเรลงเลย
คือที่สูบ
ซุปมันต้มมันเอาแก้วเป้าไปใส่เหล้าขาวมากิน
เฮ้ยหน่อยทิ้ง
ตอนนี้M150ของเขาประกาศผู้โชคดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ส่งฝาM150ตั้งแต่
เออ
เปิดฤดูกาลมาจนเท่านี้เดี๋ยวนี้พระเจ้าจับ ไล่ซื้อประกาศผู้โชคดีแล้วรับรางวัลนะคะ
แมนนะครับ ใครที่ร่วมกิจกรรมดีๆกับทางเครื่องดื่ม M150 นะครับบทหนี้ทุกๆ ชั่วโมงบทหนี้พี่น้องทุกๆ ชั่วโมงนะครับผมแจกสูงสุดวันละ 10,000 บาท และก็แจกเพิ่มนะครับ วันหวยออก 100,000 บาทนะครับ
แม่นค่ะ ตอนนี้
รางวัลใหญ่กับมี่
ไล่ซื้อผู้โชคดีก็ออกมาแล้ว อย่างเป็นทางการคือคุณวุฒิชัยเจือปทุม คุณทัศนีแก้งดี คุณสิริญญาบุตรวงศ์คุณปานชัยยีระ คุณสุรเดชน้ำแก้ว คุณพรศักดิ์สร้อยจิต นี่คือผู้โชคดี
นี่
เออ
แมนครับ ผู้ใดอยากร่วมกิจกรรมกับภาคเครื่องดื่ม M150 เพียง add ไลน์นะครับ @M150 พี่น้องส่งรหัสใต้ฝาสะสมแต้ม M พี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นปลดหนี้กับทางเครื่องดื่ม M150 นะครับ เพียง add ไลน์ @M150 นะครับส่งรหัสใต้ฝา พี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นปลดหนี้สูงสุดวันละ 10,000 บาทครับ มื้อเลขออกพี่น้องสูงสุดมื้อละ 100,000 บาท คนนี้ครับ
กูเอาเงินแสน กูจะ
นอกจากนั้นฝากผลิตภัณฑ์บอสแคร์ของหัวหน้าบอยสิริชัยของเฮานำพี่น้องเด้อ
มีหยังแน่ครับ
มียาสีฟัน
ครับผม
ยาสระผม มาใหม่ล่าสุดครีมอาบน้ำปุริสาย ตามกันมาด้วยติดๆ ครีมอาบน้ำดีและสกินของซอยแอนอรดีนะครับ ฝากพี่น้องซื้อติดเฮียนติดซ่านไว้ไว้ถ้าใส่
ปีนี้มีแชมพูกับยาสระผมขาย ปีหน้าเพิ่นสิลาบเทามาขายพร้อม
อีเปียดมึง
โอ้ย ทุกอย่าง
คนละอย่างแล้ว
ก็เว้าเนาะ
เปิดตัวให้ในงานบักแกบักตูมานี่